Ugh, what is this thing? Oh, that's right. You're a vampire.
Yeah, so?
Then can't you transform into a bat?
Yeah, of course.
Oh, this is perfect. I don't understand all these difficult words, but if I can see a real bat, it'll all make sense.
What are you getting at?
Turn into a bat for me just once.
Ah!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Thanks for me.
Ah, jeez. Why can't I do it? Oh.
Just keep at it. You'll get it eventually.
You're so cute!
I can't take it! You're adorable! So this is what a vampire looks like. I totally get it now. Wow! Thank you! Wait, I think that bit right. Hold on. Do you not know how to fly?
What? Are you kidding me? Want me to show you?
Yes!
Okay, here I go.
Good evening, Mr. Kong.
Screaming.
Oh, that. I got surprised by a bug. But Mr. Kong, I'm so scared of that bug. So would you mind walking me outside? Thank you, Mr. Kong.
Wait!
Come on, Mr. Kong, let's go. I really want to get up.
Oh, gosh!
So scared.
Yeah, that was close.
<laughs>
When you sneeze like this, the cheeks and
Thank you. Have a good evening.
แถวที่2ให้ถัก x ลงในช่องเดียวตรงนี้เลยไม่ใช่ช่องนี้นะช่องนี้เลยช่องนี้เลย ถัก x ลงไป1ที แล้วช่องถัดไปให้ถัก v v คือ x 2 t x 2 t ลงในช่องเดียวกันแล้วก็ถัก x ไปเรื่อยๆจนถึงเนี่ยที่เราทำ w ไว้ตรงมุมอะตรงเนี้ยให้เว้นไว้ก่อนนะถักไปถึงตรงนี้ ให้ถัก x ไป1 2 3 4 5 5x แล้วมันจะมาถึงตรงมุมใช่ไหมให้ถัก v ไป3ช่องตรงเมื่อกี้ที่เราทำ w อะให้ถัก v ไป3ช่องนะ v คือ x 2 t ในห่วงเดียวกัน1
Show you how grateful I am.
นี่2 2นี่3 v v ที่3ว่าจะไม่ออกเสียงแล้วเชีย เสียงดังว่ะเด็กเด็กเขาเล่นอันนี้อยู่อะเล่นโทรศัพท์โอเคแล้วพอเรามาถึงตรงฝั่งตรงข้ามมานะ ให้ถัก x ธรรมดาไป6ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะ6นะนับไปพร้อมกับอัน1 2 3 4 5 6ถักมาแล้ว6แล้วมันจะเหลือไอ้ช่องสุดท้ายนี้ไม่ต้องนับไอ้นี่นะมันจะเหลืออีก2ช่องใช่ไหม ที่จริงมันจะเหลือมองตรงนี้มันจะเห็นเป็น3ถูกป่ะ1 2 3แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นห่วงของไอ้2ช่องนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่นับ เราจะนับแค่ตรงนี้ใช่ไหม1 2โอเค2ช่องนี้เราจะถัก v ถัก v คือ x 2ครั้งในหลักเดียวกันไป2ช่อง1แล้วนะ แล้วเนี่ย2โอเคพอเสร็จปุ๊บให้เราเชื่อมกับหลักแรกตรงเนี้ยไม่ใช่เชื่อมตรงนี้นะให้ไปเชื่อมกับหลักแรก ตรงที่เราขึ้นเมื่อกี้ ให้ไปเชื่อม ลอดห่วงเลยลอดห่วงนี่คือการสลิปนะคือการเชื่อมแล้วทุกหลักนะให้เราขึ้นโซ่1ตลอดเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตรงที่เราเชื่อม พอหลัก ที่3อันนี้คือ1ใช่ไหมอันนี้คือ2เนี่ยอันนี้คือหลักที่3ให้ถัก x ช่องเมื่อกี้นะ ช่องที่บอกเมื่อกี้นะ x ลงไป1แล้วช่องถัดไปคือตรงเนี้ยให้ถัก v ช่องนี้ให้ถัก v โอเค x กับ v 2ช่องเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ถัก x ไป6ช่อง x 1 2 3 4 5 โอเค x มา6แล้วนะ มันจะมาถึงตรงนี้ ตรงที่เราทำ 3v เมื่อกี้ เนี่ย ตรงมุม ช่องแรกนะ ตรงนี้นะ ให้ถัก 1x
Place to place, learning and learning.
พอช่องต่อไป ให้ถัก v
I didn't choose to be born this way. Is it my fault that I'm a monster?
มันจะมีอยู่3กลุ่มใช่ไหม 3 กลุ่มก็คือเมื่อกี้เราจะมี 3W แล้วก็เมื่อกี้เราจะมี 3V มันก็จะกลายเป็น 3 กลุ่ม แล้วทีนี้เราถักไปแล้ว1กลุ่มนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็เหมือนกันคือ 1x แล้วก็ 1v 1v โอ้ยไหม โอเค 2 แล้วนะ โอเค อันสุดท้าย 1x แล้วก็ 1v โอเค ครบ 3 กลุ่มนะ โอเค ฝั่งนี้ให้ถัก x ไป 7 ช่อง 1 2 3 4 5 ขอโทษ ขอโทษ 6 ค่ะ 6 6 นะ แล้วก็ที่มันเหลืออีก 4 ช่อง ก็ให้ถักแบบเมื่อกี้ 1x 1v ไป 2 ครั้ง โอเค ครั้งที่ 1 นะ 1x แล้วก็ 1v 1 ครั้งเสร็จไปแล้วนะ 1x 1v ครั้งที่ 2 เสร็จ พอเสร็จแล้วทำไง เสร็จแล้วเชื่อมกับหลักแรกเมื่อกี้ เชื่อม มันก็จะได้มาเป็นเนี้ย 3 แถวครบแล้วนะ แต่ทีนี้แถวที่ 4 เราจะถักไม่เหมือนกิฟตัวอื่น เพราะว่าอันนี้มันเป็นคิตตี้ มันจะมีหูแล้วก็มันจะมีแก้มพุ้ยๆใช่ปะ แป๊บนึงนะ ไหมพันกัน
Plus. Let's go camping.
โอเคแถวต่อไปเป็นแถวสุดท้ายมันก็เหมือนกันก็คือขึ้นโซ่มา1เสร็จปุ๊บให้ถัก x ไปทีนึงก่อนเมื่อกี้ช่องที่เราเมื่อกี้ก็ช่องเดิมที่เราที่บอกไปก่อนถัก x ไป1ทีอันต่อไป ให้ถัก 1x กับ 1t ในหลักเดียวกันก็คือ 1x ไปนะคะแล้วก็ 1t คือการ ม้วนไหม ลงช่องเดียวกันนะช่องเดียว x 1x 1t เมื่อกี้ ลงช่องเดียวกันดึงไหมขึ้นมาเป็นมันจะมีอยู่3เส้น3ห่วง แล้วก็หมุนเข็มดึงลอดผ่านทั้ง3ห่วง 1x กับ 1t ต่อไปช่องต่อไปช่องนี้นะช่องนี้เราจะทำ 2f F ก็คือพอ1คอพันหัวเข็มแทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา3เส้น ปลด2แล้วก็ปลด2อันนี้คือ F พอ1คอ อีกอันนึงลงในหลักเดียวกัน3เส้นเกี่ยวไหมปลด2ปลด2นี่คือ 2F นะคะ ถักต่อไปแถวต่อไปหลักต่อไปให้ถัก 1T แล้วก็ 1x เหมือนไอเนี้ยแต่อันนี้มันจะเป็นแถวเริ่มใช่ไหมมันจะเป็น x ก่อนแล้วค่อย t แต่อันนี้เราจะปิดแถวละเราจะปิดหูละเราก็จะต่อ t ก่อนแล้วก็ x เพื่อให้มันไล่ระดับนะ ช่องนี้นะคะ t แล้วก็ 1x x ไม่ต้องม้วนไหมเด้อ x แทงลงไปเลย เนี่ยเสร็จละหูข้างนึง แล้วไอ้ตรงนี้ให้ถัก ไป 5x ถักไปเลย 5x นะ1 2 3 4 5นะถักมาละ 5x แล้วเราก็จะทำหูแยะหูอย่างเมื่อกี้ เราจะทำหูนะ หูเริ่มจากยังไงคล้ายๆแบบนี้เลย x กับ t ในช่องเดียวกันก่อน 1x แล้วก็ 1t ลงในหลักเดียวกัน นี่คือ 1t นะคะแล้วก็ช่องต่อไป 2f เกี่ยว2เกี่ยว2ม้วนไหมดึงขึ้นมาปลดทีละ2 2f ต่อไปปิดหูปิดหูทำยังไงเมื่อกี้ปิดหูก็คือ 1t ลงในหลักเดียวกันกับ 1x เนี่ย หูข้างที่2แล้วตรงนี้นะให้ถักไป 2x เพราะว่าแก้มมันจะพุ้ยๆหน่อย1x แล้วเนี่ย 2x แล้วช่องนี้ต่อไปนะหลังจาก 2x นะช่องนี้ไหมมันใกล้จะหมดแล้วไหมมันจะพันๆกัน ช่องนี้ให้ถัก V V ลงไป1ช่องนะ V นะ โอเค ต่อไป 2x ต่อไป 2x นะ1 2โอเค ต่อไป 1v โอเค เนี่ยมันจะได้เป็นอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นให้ถัก x ไป 8x x เดี๋ยวๆไป 8x 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค 8x แล้วนะ ถักต่อหลักต่อไปให้ถัก v 2x ในหลักเดียวกันนะ 1v นะ แล้วหลังจากนั้นให้ถัก 2x 1x 2x 2 ช่องนะ 1x ช่องต่อไปอีก 1x หลักสุดท้ายตรงนี้หลักสุดท้ายให้ทำ 1v x 2 ครั้งในหลักเดียวกันให้ทำ 1v จบแถวปิดนะ ลอดห่วง ดึงไหม เนี่ย คิตตี้ คิตตี้กิฟติดผมเห็นไหม มันจะย้วยๆอย่างเงี้ยแก้มมันจะพุงๆอย่างเงี้ยอันนี้คือหู อันนี้คือแก้ม มันจะเป็นฉากอย่างเงี้ย อันนี้ตัดไหมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเย็บปิดข้างหลัง เย็บไหมเก็บลงข้างหลัง เย็บไหมลงเก็บลงข้างหลัง ก็แค่ดึงมา ดึงมา แล้วก็ใส่เข็ม
Let me explain things. So what happened was.
ใส่เข็มลอดเข้าไป ไม่ต้องให้ถึงข้างหน้านะ เนี่ยหาที่มันเป็นประมาณ มันไม่ถึงข้างหน้าเห็นปะ มันจะอยู่แค่ข้างหลัง แล้วก็ใส่เข็มลอดเข้าไป ลอดเข้าไป ให้ถึงแค่ตรงกลางตรงนี้ เพราะว่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดกระดาษ แล้วก็ติดกิฟต์ มันก็ ติดกาว มันก็จะไม่เห็นละ อันนี้ได้แก้มคิตตี้ได้หน้าคิตตี้มาแล้ว ดึงเยอะไป ได้หน้าคิตตี้มาแล้ว ทีนี้เราจะมาทำโบคิตตี้ ใช้ไหมสีชมพู สีแดงก็ได้ สีชมพูก็ได้ ลืมบอกไปว่าเนี่ย ออยใช้ไหมของ มันเป็นไหม milk cotton นะคะ มันจะ 4-5 พายเลย เนี่ยนะคะ ทำเป็นวงเหมือนเดิมก็คือ จับอย่างนี้ เอานิ้วก้อยเกี่ยว นิ้วก้อยเกี่ยว แล้วก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งจับ แล้วหมุน หมุนมัน เนี่ย เป็นวิธีง่ายๆ เสร็จปุ๊บ ก็วิธีทำโบนะคะ ปกติเขาจะมีวิธีทำห่วงขึ้นมาไม่เหมือนกัน แต่กับออย กับของออยเนี่ยเอาง่ายๆเลย ก็คือแทงเข็มเข้าไปแล้วลัง เอามือเนี่ยลังไอ้วงกลมนี้ไว้ แล้วก็เกี่ยวไหมให้มันเป็น1โซ่ เนี่ย 1โซ่ 1โซ่ 2โซ่ ถักขึ้นไป3โซ่ ตรงนี้อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะ ให้เอาไว้ก่อน ให้เก็บไว้ก่อน หมุนให้ถัก F ไป5ครั้ง ดึงไหมขึ้นมายาวๆ ถัก F ไป5ครั้ง 1 2 3 4 5 ถักไป5ครั้ง แล้วถักโซ่ไป3 1 2 3 แล้วให้มา สลิปหรือลอดห่วงตรงนี้ ตรงในห่วงนี้เลย สลิปหรือลอดห่วง ตรงในวงกลมเนี่ยนะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยๆ มันจะยานละ ดึงนิดนึงก็ได้ ดึงให้วงมันเล็กลง ดึงให้วงมันเล็กลงเงี้ยนะ แล้วก็อันเนี้ยโบข้างนึงเสร็จไปแล้ว ขึ้นอีก3โซ่ ถักเหมือนเดิม ขึ้นโซ่ไป3 แล้วก็ถัก 5F 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำโซ่ปิดอีก3โซ่ลงในห่วง แล้วก็ลอดห่วง ดึงไหมยาวหน่อยนึงนะ แล้วก็เรากลับไปดึงเส้นตรงที่เราเริ่มวงกลมเมื่อกี้ เรากลับไปดึงให้รูมันเล็กลงเลย อย่างเงี้ย ตัดไหมเผื่อเย็บยาวนิดนึง เนี่ยดึงขึ้นไปก่อน พันไว้รอบนึงก่อน แล้วเอาไปมัดข้างหลัง รวมกับเส้นเนี้ย เอามามัดเลย เนี่ย เราก็จะมัดกันแบบเนี้ย เพราะมันอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว มันจะมองไม่เห็นอยู่ละ เอามัดสัก2รอบ แล้วก็ตัดได้เลยไหมเส้นนั้น มัดไป มัดอย่างนี้ แล้วก็เส้นนี้ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ แล้วแต่ เวลาเราเย็บเราจะเก็บไปเลยก็ได้ แต่ ออยจะไม่พันนะ จะยังไม่พัน เดี๋ยวจะรอเย็บแล้วก็เอาไปพันพร้อมกัน เราจะเย็บให้ดู คิตตี้โบเขาจะไม่ตรงใช่ไหมล่ะ โบเขาจะไม่ตรงใช่ป่ะ มันจะเหลื่อม มันจะเอียงเอียงอย่างนี้ฮะ เอียงเอียงใช่ไหม โอเค พันเข้ามา เย็บลงไป จริงๆแล้วใช้กาวติดก็ได้นะ ใช้กาวติดก็ได้ เพราะว่าถ้ากาวติดมันจะไม่เห็นไหมข้างหลัง จะดีกว่า เนี่ย ถ้าใช้กาวติดก็พันไป ใช้ไหมเมื่อกี้พันไป นิดเดียวพอ อย่าเยอะ เยอะ เดี๋ยวมันพอง เนี่ย พอข้างหลัง เราจะเก็บไหมข้างหลัง เราก็
Wait, I had no choice but to go out into the human world.
ใช้ไหมอย่างเงี้ย ไหมสอดเข็ม สอดเข้าไปข้างหลัง อันนี้คือด้านหลังนะ สอดเข้าไปเก็บไหม สอดเข้าไป แล้วก็ดึง อีกสักรอบ เพื่อความชัวร์ ดึง แค่นี้ ตัดสั้นนิดนึง กาวที่ใช้เป็นกาวติดผ้านะ ใช้เป็นกาวติดผ้า หรือใครจะใช้กาวร้อนก็ได้ เนี่ย เป็นกาวติดผ้า แล้วทีนี้ รูมันเสีย มันก็เลยต้องใช้แบบนี้ โอเค ค่อยๆบีบนะ บีบเยอะ บีบเยอะเดี๋ยวเลอะ เนี่ย ปิดไปอย่างนี้ อย่างนี้ เยอะไปละ ใช้กาวร้อนก็ได้นะคะ ใช้กาวร้อน ติดเอียงๆหน่อยตรงหูคิตตี้ อย่างเงี้ย เนี่ย ติดไป ทิ้งไว้สักพัก แล้วมันก็จะแห้ง ต่อไปเราจะมาทำตาใช่ปะ ตานะ ใช้ไหมสีดำ ใช้ไหมสีดำ ปกติเขาจะตัดออกมาใช้ทีละ2เส้น 3เส้น ทีนี้มัน ไม่สาแก่ใจอีช้อย มันก็เลยเอาทั้งเส้นไปเลย เส้น5พลายเนี่ยแหละ เส้นทั้ง5พลายเนี่ยแหละ ยัดเข้าไป ตอนแรกเราจะทำตาก่อน เห็นรูตรงนี้ปะ รูตรงเนี้ย รูที่เราเริ่มตรงเนี้ย นั่นแหละ รูสุดท้ายเนี่ย ให้เย็บ มาจากข้างหลังนะ อันเนี้ยล้างไว้ ล้างไว้ ล้างมันไว้ ช่องเดียว ลงแค่ช่องเดียว แทงลงไป แทงลงไป เห็นไหม ใครเอาตาเข้ม เอาอีกรอบ 2รอบ ปกติก็ถัก2รอบอยู่แล้ว 2รอบ โอเค เอาตาเข้มหน่อย แล้วก็ไม่ต้องตัดไหมนะ ย้ายมาอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ ตานะ อีกด้านหนึ่ง ถักลงไป แต่ไอ้ปัญหาคือ พอมาถึงช่องเนี้ย มันจะไม่มีรู มันจะไม่มีรูตรงนี้แล้ว ก็ให้เราใช้เข็มแทงลงไป ใช้เข็มแทงลงไป ไม่ต้องเอาตามรูนะ ถ้าตามรูมันจะเบี้ยว เห็นไหม ถ้าตามรูมันจะเบี้ยว เพราะฉะนั้นเราจะแทงให้มันแทงให้ตามันตรง แทงลงไปเลย แทงลงไป แทงลงไปกลางไหมพรมเลย เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าไปตามรูนะ ตาเบี้ยวเลยนะ นี่ แทงลงไป 2รอบ ได้ตาคิตตี้แล้ว ทีนี้หนวดล่ะ หนวด ปกติจะเริ่มถักตรงนี้ก่อนนะ หนวดตรงนี้ก่อน เส้นกลางก่อน ถักมาจากริมเลย ริมเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ริมเลยนะ แทงขึ้นมาก่อน แทงขึ้นมา เว้น นับเป็น1ช่อง 2ช่อง ลง ลงช่องที่2นี้พอ 2ช่องพอ ลักษณะแถวตรงนะ สั้นไปเปล่าวะ แถวตรงนะ โอเค แล้วทีนี้นับขึ้นอีก2ช่อง รูนอกนะ รูนอกนะ ตรงเนี้ยนะ ให้แทงลง แทงลง ช่องนี้ นี่ อีกอันนึง ก็นี่แถวนอก 1 2 ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่กะระยะเอา เพราะว่าอันเนี้ยนะ มันไม่ตายตัว คิตตี้หนวดเนี่ย มันไม่ตายตัว เนี่ย ถักไป3เส้น บางทีมันก็สวย บางทีมันก็ไม่สวย โอเค พอข้างนี้ เหมือนเดิม ถัก นี่ก่อน แถวกลางก่อน แถวกลางเส้นหนึ่ง แล้วก็แถวบน แถวบนกะเอาก็ได้ กะเอาก็ได้ ไม่ต้องเป๊ะเบอร์ แต่ถ้าเป๊ะมันก็สวยไง นี่ นี่ อีกอันนึง อันนึงข้างล่างสุด ให้มันเอียงอะเฉียง 45 องศาถึงแบบว่า เฉียง 15 องศา โอเค ได้แค่นี้แล้ว เก็บไหม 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 ตัดไหม ตัดไหม ปุ๊บนะ ทีนี้ตรงนี้เราจะมาทำจมูก โอ้ จมูกง่าย ใช้ด้ายสีเหลืองนะ ตัดมานิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ ด้ายสีเหลือง อันนี้ตัดด้ายสีเหลืองมา ใส่เข้าไป ตัดด้ายสีเหลือง เสร็จปุ๊บ ทำจมูก จมูกนับจากตรงไหน ดูจากตรงกลางก็ได้ ตรงนี้เลย มันจะมีกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 เราก็ใช้ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องที่1 2 ช่องที่3 ลง3 โอเค แล้ว โอเค นับไป2ช่อง ก็ลงเลย ถัก2รอบ จมูกง่าย หลุด นี่ ถักไป2ครั้งอะนะ ลงช่องเดิม แค่เนี้ย จมูก ดึงหน่อย ดึงหน่อย แต่อย่าดึงเยอะ เดี๋ยวมันล้าง เดี๋ยวมันล้างไอ้ กิ๊บมันจะไม่สวย ตัด ที่กล้าตัดเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดกาว แต่ถ้าเราไม่ใช้ติดกาวอย่างเงี้ย อย่าตัดนะ อย่าตัดนะ ตัดแล้วเดี๋ยวไหมหลุดลงนะเว้ย โอเค อันเนี้ยใช้กระดาษมาตัดให้เป็นรูปวงรี กระดาษเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เนี่ยตัดให้เป็นรูปวงรีแล้วทำรูนิดนึง ใส่เข็มเข้าไป เอ้ย ใส่กิ๊บเข้าไป พอใส่กิ๊บเข้าไป ปิดก่อน ปิดก่อน แล้วทากาวอ่ะ แต่จริงๆแล้วทากาวเนี่ย ทาให้รอบกระดาษเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาเมื่อก่อนน่ะทาแต่กิ๊บใช่ปะ เมื่อก่อนทาแต่กิ๊บ แต่ทีนี้ มันก็เวลาติดเงี้ยมันก็จะติดแต่กิ๊บไง มันจะไม่ติดกระดาษไปด้วย เวลาเราติดกิ๊บอย่างเงี้ย กระดาษมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย กาว ซื้อมาตั้งแพง แต่เข็มมันรูมันไม่ออกไง มันรูมันตันไง เนี่ยติดแล้ว แล้วก็เก็บไหมนิดนึง เก็บ แล้วก็ติดลงไป ติดลงไป มันก็จะพอดี นี่ปิดพอดีเลย รอให้กาวมันแห้ง ก็ใช้ได้เลยเนี่ย ใส่เยอะไปกาวมันออกมาอย่างเงี้ย ออกไปข้างนอกแล้วมันไม่สวย นี่ เสร็จแล้ว คิตตี้น้อย ลองทำดูเด้อ